สวัสดีครับ ในคลิปนี้ทาง mercular.com ก็จะมาจัดอันดับ 5 ไอเทมสุดคุ้มแห่งปี 2018 กันครับ ก็มีทั้งลำโพง หูฟัง gaming-gear คุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้ครับ ว่าแต่ 5 อันดับนี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 ลำโพง Soundbar JBL Cinema SB150 สำหรับ SB150 ตัวนี้ก็เป็น soundbar เสียงดีราคาเบาๆสำหรับคนที่กำลังมองหา soundbar เสียงดีสักตัวไว้ดูหนัง ฟังเพลงโดยใช้พื้นที่ไม่เยอะมากครับ ให้เสียงที่โดดเด่นในด้านของรายละเอียดเสียงร้อง และเบสลูกกำลังพอดีครับ การเชื่อมต่อก็สะดวกมากๆ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบมีสายและไร้สาย ใช้งานได้หลากหลายครับ รองรับการถอดรหัสเสียง Dolby Digital และมีโหมดเสียงให้เลือกถึง 3 แบบ ก็คือ Movie Music News ก็ตัวนี้ทั้งหมดให้กำลังขับได้มากถึง 150 วัตต์ จัดว่าเป็น soundbar เสียงดีที่คุ้มค่ามากๆครับ แถมได้แบรนด์อย่าง JBL อีกด้วย โดย JBL Cinema SB150 ตัวนี้ราคา 5,290 บาทครับ อันดับ 4 เก้าอี้เกมมิ่ง ThunderX3 TGC12 ก็เจ้า ThunderX3 ตัวนี้ครับ ก็จัดว่าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดแล้วครับ โดยราคาที่เป็นกันเอง แต่วัสดุที่ใช้เนี่ยเทียบเท่าเก้าอี้ราคาหลักหมื่นได้สบายเลยครับ ตัวโครงเก้าอี้เนี่ยมาเป็นเหล็กเลย มาสไตล์รถแข่ง เบาะตัวนี้ทำจากโฟมคุณภาพดี พร้อมหมอนรองคอและรองหลังอีกด้วย สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัม จุดเด่นตัวนี้เลยครับ ก็จะอยู่ที่เบาะนั่งเลยครับ ที่ออกแบบมาให้ยาวกว่าแบรนด์อื่นๆ เหมาะสำหรับคนที่มีช่วงขาที่ยาวๆเลยครับ นอกจากนี้ครับยังปรับระดับที่วางแขน ปรับระดับเก้าอี้ได้ และปรับเอนนอนได้ 180 องศาเลยครับทำให้เก้าอี้เกมมิ่งตัวนี้ครับได้อันดับ 4 ไอเทมสุดคุ้มแห่งปีเลยครับ โดยเจ้า ThunderX3 TGC12 เนี่ยราคา 5,990 บาทครับ อันดับ 3 Fiio uBTR มากันที่อีกหนึ่งไอเทมสุดคุ้มสำหรับนักฟังเพลงเลยครับสำหรับเจ้า Fiio uBTR เนี่ยก็เป็น DAC Amp ไร้สาย หากใครไม่รู้จักตัวนี้ครับ มันคืออุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนหูฟังของคุณให้เป็นหูฟังไร้สายได้ทันทีเลยครับ เพียงเอาหูฟังของคุณเนี่ยเสียบเจ้า uBTR และต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เท่านั้นแหละครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ไม่มีสายต่อกับมือถือให้เกะกะ แถมคุณภาพเสียงที่ได้ก็ยังมีคุณภาพสูงครับ เพราะว่ารองรับแอป X พร้อมแบตในตัวใช้ได้ต่อเนื่องถึง 9 ชั่วโมงครับ และยังมีไมโครโฟนสามารถใช้คุยโทรศัพท์ผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย เหมาะสำหรับคนที่มีหูฟังคู่ใจอยู่แล้วครับ ที่อยากจะใช้งานได้ง่ายและสะดวกขึ้น โดยเจ้า Fiio uBTR ตัวนี้ครับ ราคาเพียง 990 บาทเท่านั้นครับ อันดับ 2 Creative Outlier One สำหรับคนที่กำลังมองหาหูฟังบลูทูธคุณภาพดี ราคาไม่แพงครับ เจ้า Creative Outlier One คือคำตอบเลยครับ เพราะตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์แทบทุกอย่างทั้งการกันน้ำมาตรฐาน IPX4 ใช้ออกกำลังกาย กันน้ำกันเหงื่อได้ดี มาพร้อมจุกและครีบหูฟังเพิ่มความกระชับในการสวมใส่ และแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นานมากๆถึง 9.5 ชั่วโมง ในด้านของเสียงก็ถือว่าเกินราคาไปมาก จะเน้นไปทางเสียงกลางที่ชัด และเบสที่ลูกใหญ่เสียงออกแนวฟังได้สนุกครับ สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยครับ ทั้งดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกาย คุยโทรศัพท์ ไอเทมสุดคุ้มอันดับ 2 ก็ต้องยกให้เลยครับ โดยเจ้า Creative Outlier One ตัวนี้ราคา 1,290 บาทครับ อันดับ 1 หูฟัง KZ 5 Driver มากันที่อันดับ 1 ครับกับแบรนด์ KZ หรือ KZ นี่แหละครับ ที่คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเป็นแบรนด์หูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่ดี พร้อมราคาที่ถูกมากๆครับ ซึ่งอันดับหนึ่งนี้เราก็ต้องยกให้หูฟัง KZ Series 10 ทั้งหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น BA10 AS10 ZS10 ถือว่าเป็นหูฟัง In-Ear 5 Driver ที่กระแสตอบรับดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยพันต้นๆเท่านั้นครับ ในขณะที่หูฟัง 5 Driver จากแบรนด์อื่นๆเนี่ยราคาขึ้นหลักหมื่นกันเกือบหมดครับ และคุณภาพเสียงตัวนี้ก็บอกเลยว่าไม่ได้แพ้กันมากครับ จุดเด่นเลยคือรายละเอียดเสียงที่ถูกแยกแยะมาอย่างดี และ balance เสียงที่สมดุลกันมากๆครับ ซึ่งใน 3 รุ่นนี้เนี่ยก็มี character ที่แตกต่างกันออกไป เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลงเป็นชีวิตจิตใจครับ ที่ต้องการฟังทุกรายละเอียดของเครื่องดนตรี หรือว่าจะใช้เป็น In-Ear Monitor ก็ทำได้นะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังสามารถอัปเกรดเสียงได้อีกด้วย โดยการอัปเกรดสายและอัปเกรดจุกครับทำให้เสียงไปได้สุดมากกว่านี้ครับ ซึ่งทาง mercular.com ก็ต้องยกให้เป็นไอเทมสุดคุ้มอันดับหนึ่งประจำปีเลยครับ โดย KZ ZS10 ครับ ราคา 1,490 บาท KZ AS10 ราคา 1,790 บาท และ KZ BA10 ราคา 2,950 บาทครับ
ดูคลิป Mercular จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ